ฮั่นแน่กำลังมองหาของชำร่วยแจ่มๆอยู่ใช่ไหมล่ะ สั่งเลยที่ไมโครอิงค์ไม่มีขั้นต่ำ สกรีนลายสุดคูลด้วยตัวของคุณเอง เรารับทำสกรีนหลากหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นแก้วเซรามิกสุดแจ่ม แก้วเยติที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ หมวกสุดคูล เสื้อสีสันคมชัด แมสหลากหลายสไตล์ แผ่นคริสตัลสวยดุจดั่งอัญมณี ยิ่งสั่งมากยิ่งลดมาก สั่งปุ๊บ สกรีนปั๊บ ได้รับของทันใจ ยืนหนึ่งเรื่องงานสกรีนของพรีเมียมต้องไมโครอิงค์เท่านั้น